สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ยุ่งละสิ ทนายความและนักวิชาการ รุมอัดศาลก่ออาชญากรรม ไร้ความกล้าหาญที่จะยืนยันสิ่งที่ถูกต้อง ภาคประชาชนจัดเสวนาหน้าศาล ทนายและนักวิชาการ รุมอัดศาล ไร้ความกล้าหาญที่จะยืนยันสิ่งที่ถูกต้องที่หน้าศาลอาญาถนนรัชดาภิเษก กรุงเทพมหานคร เครือข่าย People Go Network จัดกิจกรรม เสวนาหน้าศาล ในหัวข้อ ความยุติธรรมกับการคืนสิทธิประกันตัวโดยไม่มีเงื่อนไข โดยมีดร.เข็มทอง ต้นสกุลรุ่งเรือง อาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และคอรีเยาะ มานุแช สมาคมนักกฎหมาย สิทธิมนุษยชน ร่วมวงสนทนาผู้ร่วมเสวนาทั้งสองคนเห็นตรงกันว่าการที่ศาลไม่ให้สิทธิในการประกันตัวกับผู้ต้องหาในคดีมาตรา 112 หรือประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เป็นความอยุติธรรม เพราะประชาชนมีสิทธิที่จะได้รับการประกันตัวและเหตุผลที่ว่ากลัวจำเลยจะกระทำความผิดซ้ำตามที่เคยถูกฟ้องก็เป็นการให้เหตุผลที่ขัดต่อหลักสิทธิมนุษยชนและศาลควรมีความละอายและกล้าหาญที่จะยืนยันในสิ่งที่ถูกต้องก่อนที่ประชาชนจะหมดศรัทธาไปมากกว่านี้ ศาลกำลังก่ออาชญากรรมผ่านการพรากสิทธิผู้ต้องหาคอรีเยาะ มานุแช สมาคมนักกฎหมายสิทธิมนุษยชน กล่าวว่าในตอนนี้มีคนที่กำลังถูกจองจำอยู่ในเรือนจำด้วยความอยุติธรรม เพราะไม่ได้รับสิทธิในการปล่อยตัวชั่วคราว ซึ่งเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของผู้ต้องหาหรือจำเลยในคดีอาญาที่ถูกระบุไว้อย่างชัดเจนในกฎหมายทั้งในประเทศไทยและระหว่างประเทศ ยกตัวอย่างเช่น รัฐธรรมนูญปี 2560 มาตรา 29 ระบุว่าในคดีอาญาต้องสันนิษฐานไว้ก่อนว่าจำเลยหรือผู้ต้องหาเป็นผู้บริสุทธิ์จนกว่าศาลจะมีคำพิพากษาถึงที่สุด และในระหว่างนั้นจะปฏิบัติเสมือนเขากระทำความผิดมิได้ อันนี้เป็นหัวใจสำคัญในการคุ้มครองสิทธิของประชาชนแต่ในทางปฏิบัติรัฐธรรมนูญไม่มีความหมาย ถูกคนที่ถือกฎหมายในวันนี้ละเมิดสิทธิของผู้ต้องหากลายเป็นว่าผู้ที่มีหน้าที่ปกป้องคุ้มครองสิทธิเสรีภาพก่ออาชญากรรมด้วยการพรากสิทธิของประชาชนไป คอริเยาะกล่าวว่านอกจากรัฐธรรมนูญแล้วประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาก็มีการระบุถึงหลักการที่จำเลยหรือผู้ต้องหาต้องได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวโดยหลักการสูงสุดคือต้องปล่อยตัวเป็นหลักและจะไม่ปล่อยตัวชั่วคราวได้ตามแต่กรณีที่กฎหมายกำหนดเช่นกลัวจำเลยหลบหนีกลัวไปยุ่งเหยิงพยานหลักฐานกลัวว่าจะไปก่ออันตรายประการอื่นหรือเป็นอุปสรรคต่อการสอบสวน หรือหลักประกันตัวไม่เพียงพอเงื่อนไขเหล่านี้ศาลอาจใช้เป็นเหตุผลในการไม่ให้ประกันตัวได้ สำหรับกรณีการไม่ให้ประกันตัวจำเลยในคดี 112 ที่ศาลให้เหตุผลว่ากลัวจำเลยจะไปกระทำความผิดซ้ำตามฟ้อง คอรีเยาะมองว่าเป็นเหตุผลที่ไม่สามารถรับได้เพราะว่าเป็นการตีความที่ก้าวล่วงไปถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต อีกทั้งการกระทำที่ถูกฟ้องอยู่ก็เป็นการกระทำที่ยังไม่ได้รับการตัดสินว่าเป็นความผิดดังนั้นเหตุผลของศาลจึงเป็นการก้าวล่วงและตีความเกินเลยรวมถึงเป็นการริดรอนสิทธิของผู้ต้องหาซึ่งไม่ควรจะเกิดขึ้นคอรีเยาะ มานุแชกล่าวว่าการที่จำเลยถูกควบคุมตัวในพื้นที่จำกัดการพบเจอผู้คนที่จำกัดเขาก็ไม่มีโอกาสในการไปแสวงหาพยานหลักฐานหรือพบปะทนายความในการปรึกษาหารือคดีหรือเตรียมตัวเพื่อต่อสู้คดีไม่สามารถทำได้อย่างเต็มที่แล้วที่ผ่านมาศาลค่อนข้างจะมีมาตรการที่เข้มงวดในการที่จะให้ผู้ต้องหาได้พบกับทนายความทำให้การเสาะหาหรือแสวงหาข้อเท็จจริงเพิ่มเติมมันเป็นไปได้ยากเพราะไม่ได้รับการสนับสนุนจากลูกความที่เพียงพอ คอริเยาะกล่าวว่าตัวลูกความเป็นกุญแจสำคัญในการแสวงหาข้อเท็จจริงเพิ่มเติมในการต่อสู้คดีในเมื่อผู้ต้องหาถูกขังก็ไม่มีโอกาสได้พบใครทนายความจะไปควานหาข้อเท็จจริงมาจากไหนและมันกลายเป็นปัญหาใหญ่เพราะทำให้ผู้ต้องหาหรือจำเลยขาดโอกาสในการแสวงหาหลักฐานเพื่อต่อสู้คดีและปกป้องตัวเอง คอรีเยาะยังกล่าวด้วยว่าความยุติธรรมเป็นสิ่งที่ศาลควรจะจัดหาให้กับผู้ต้องหาหรือจำเลยแต่เมื่อจำเลยหรือผู้ต้องหาไม่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวแล้วศาลจะมาพูดว่าศาลจะอำนวยความยุติธรรมให้คุณอย่างเต็มที่มันก็เป็นคำพูดที่น่าไม่อายคือคุณจะให้ความยุติธรรมอย่างเต็มที่ได้อย่างไรในเมื่อจำเลยยังถูกควบคุมตัวอยู่สิ่งที่ขาดหายไปในสถาบันตุลาการคือความกล้าหาญเข็มทอง ต้นสกุลรุ่งเรืองอาจารย์คณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกล่าวว่าคุณสมบัติหนึ่งซึ่งอาจจะขาดมากๆในวงการนิติศาสตร์โดยเฉพาะในวงการตุลาการนั่นคือเรื่องของความกล้าหาญหรือคำในภาษาอังกฤษว่า courage ความกล้าหาญในที่นี้ไม่ใช่ความกล้าหาญที่จะไปรบราฆ่าฟันกับใครหรือไปตีกับใครอย่างไม่กลัวตายแต่มันหมายถึงความกล้าที่จะยืนยันว่าสิ่งใดไม่ถูกต้องและก็พูดในสิ่งที่ตัวเองคิดออกมาต่อหน้าอำนาจซึ่งความกล้าประเภทนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความฉลาดหรือความโง่ความรวยหรือความจนไม่ขึ้นอยู่กับวุฒิการศึกษาหรือวัยแต่เรื่องตลกร้ายคือคนที่มีทุกสิ่งพร้อมที่จะแสดงความกล้าเช่นนั้นมีหน้าที่การงานที่มั่นคงมีหลักประกันมีการศึกษาการงานที่ดีพร้อมที่จะแสดงความกล้าหาญกว่าคนอื่นกลับมักเป็นผู้ที่ไม่มีความกล้าหาญมากนัก เข็มทองกล่าวว่าเรื่องตลกร้ายแบบนี้ก็เช่นเดียวกับที่กำลังเกิดขึ้นกับศาล เพราะเชื่อว่าศาลรับรู้เกี่ยวกับการทำกิจกรรมของประชาชนอย่างที่ทุกคนมายืนที่หน้าศาล และเชื่อว่าศาลไม่ได้ปิดหูปิดตาจนไม่รู้ว่าเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอยู่ สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนี้มันถูกทำให้กลายเป็นความเงียบ แต่ก็เป็นความเงียบแบบที่มีคนเปรียบเปรยว่าเงียบจนหูจะแตก เพราะเกิดเรื่องใหญ่ขนาดนี้ขึ้น แต่ข้างในศาลกลับไม่มีใครโต้แย้ง หรือยกประเด็นนี้ขึ้นมาโต้เถียงกันอย่างเปิดเผย และมีได้อย่างมากก็คือเป็นการกระซิบ หรือพูดกันลับหลังโดยไม่กล้าพูดต่ออำนาจ ศาลกำลังเอาความน่าเชื่อถือมาวางเดิมพันในเกมอำนาจ เข็มทองกล่าวว่าศาลเป็นสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจในอธิปไตยของชาติที่แสดงให้เห็นว่าไทยมีมาตรฐานที่ทัดเทียมกับนานาอารยประเทศ เราถึงได้เอกราชทางศาลคืนมา และต้องใช้เวลานานแสนนานกว่าจะสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจ หรือความน่าเชื่อถือ แต่ทว่าความน่าเชื่อถือดังกล่าวก็สามารถล้มสลายลงได้ภายในชั่วพริบตาเข็มทองกล่าวว่าถึงแม้ศาลจะอ้างถึงสิทธิประกันตัวว่าใช้มาตรฐานเดียวกับศาลอังกฤษหรือมีสถิติ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ให้ประกันตัว แต่ว่าต่อให้มีเพียงกรณีเดียวหรือเปอร์เซ็นต์เดียวก็แสดงให้เห็นว่ามันเป็นความอยุติธรรม มันก็เพียงพอที่จะทำให้ความน่าเชื่อถือของตุลาการทั้งหมดมันพังทลายลง และมันจะเกิดขึ้นถ้าไม่มีใครกล้าลุกขึ้นพูดต่ออำนาจ เข็มทองกล่าวว่ามันเป็นเดิมพันที่สูงแต่ไม่คุ้มค่า เวลามีปัญหาเรื่องความไม่เป็นธรรม มันคงมีผู้พิพากษาหรือใครบางคนไม่กี่คนที่ได้ประโยชน์ในรูปแบบต่างๆ แต่ในทางกลับกัน มันก็เป็นการเอาชื่อเสียงความน่าเชื่อถือของคนทั้งหมดในองค์กรไปพนันไปแลกกับประโยชน์ ซึ่งไม่ยุติธรรมกับคนที่เหลือในองค์กรและวิชาชีพทั้งหมด และในวันที่คนหมดความเชื่อถือต่อศาลไปแล้ว แม้ศาลจะเปลี่ยนใจและอนุญาตให้ประกันตัว แต่คนก็จะไม่แซ่ซ้องสรรเสริญศาล ผมหวังว่าคนที่ประกอบอาชีพนิติศาสตร์จะมีโอกาสขบคิดทบทวนสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่ในวันนี้ และคิดต่อไปว่าพรุ่งนี้จะทำอะไรต่อดี เข็มทองกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Voice TV อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ